วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ เครื่องดื่มที่ควรจะดื่มแทนกาแฟทำให้สดชื่น และลดความเสี่ยงต่อโรค ไตและสมองได้นะครับ หลายคนที่ดื่มกาแฟเป็นประจำเป็นกิจวัตรอะไรพวกนี้เพื่อเติมความสดชื่นให้กับตัวเอง หลายคนดื่มมากกว่าวันละหนึ่งแก้ว บางครั้งก็รู้สึกง่วงแม้จะดื่มกาแฟไปมากแล้วก็ตาม นะครับภาวะนี้อาจจะเกิดจากการขาดน้ำในร่างกายทำให้เยื่อหุ้มสมองหดตัวและการดื่มน้ำเข้าสู่ร่างกายสามารถฟื้นฟูสมอง ให้กลับมามีชีวิตชีวาได้ และยังปกป้องไตอีกด้วย นะครับ มีตัวอย่างผู้ป่วยชายคนหนึ่งที่มาปรึกษาแพทย์เดิมทีเขาดื่มกาแฟดำวันละสองแก้วเพื่อให้เขาสดเขาตื่นทำงานได้ตลอดทั้งวัน แต่มาเขาต้องเพิ่มปริมาณกาแฟให้มากขึ้นเป็นวันละสี่แก้วเพื่อให้ร่างกายมันสดชื่นแต่ผลที่ตามมาคือมีอาการ มือสั่นใจสั่น เหนื่อยอะไรพวกนี้ นะครับหลังจากตรวจปัสสาวะและการทำงานของไตของชายคนนั้นเพราะว่าไตของเขายังปกติดีแต่ปัสสาวะเข้มมาก แสดงแสดงว่าน้ำในร่างกายไม่เพียงพอ นะครับ เพราะอะไรเพราะการดื่มกาแฟเยอะๆในช่วงบ่ายเพื่อทำให้ตัวเองสดชื่นนั้นทำให้ร่างกายขาดน้ำได้ เพราะกาแฟมีฤทธิ์ขับปัสสาวะด้วย ทำให้เสียน้ำมากเกินไปทำให้เกิดภาวะขาดน้ำในที่สุด นะครับ แต่เปลือกสมองเยื่อหุ้มสมองของคนเราเนี่ยถ้าขาดน้ำจะทำให้มันหดตัว นะครับเหมือนสมองผู้ป่วยอัลไซเมอร์แต่ยังสามารถรักษาให้หายได้แค่เติมน้ำเข้าสู่ร่างกายแค่นั้นนะให้เพียงพอเปลือกสมองก็จะกลับมา เยื่อหุ้มสมองก็จะกลับมาฟื้นฟูปกติ นะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนพฤติกรรมมาดื่มน้ำสะอาดสองแก้วในช่วงบ่ายๆแทนการดื่มกาแฟพวกนี้ปรากฏว่าผ่านไปหนึ่งเดือน นะครับ ผู้ป่วยดังกล่าวก็กลับมาปกติได้ และบอกว่าได้ผลดีมาก เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำเปล่าสดชื่นกว่ากาแฟดำซะด้วยซ้ำนะครับเพราะน้ำเปล่านี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะช่วยล้างพิษอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด และมีผลในการปกป้องการทำงานของไตด้วยเพราะถ้าขาดน้ำทำให้การทำงานของไตแย่ลง แล้วก็ ค่าของเสียในเลือดก็จะเพิ่มขึ้นได้ นะครับจากการดื่มกาแฟทำให้มันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่ามองข้ามเด็ดขาด นะครับราคาถูกด้วย นะครับเพราะฉะนั้นหันมาดื่มน้ำซะ อย่างน้อยวันละสองลิตรนะครับ ก็จะช่วยได้ป้องกันไม่ให้เยื่อหุ้มสมองมันหดตัว หรือว่า ป้องกันไตเสื่อมได้ด้วย นะครับสาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ